ชีวิตดียิ่งกว่าราชินีในนิยาย โมเมนต์หวาน มิว นิษฐาควงแขนสามี ดินเนอร์หรูฉลองลูกคนที่สองขึ้นแทนว่าที่คุณแม่ลูกสองป้ายแดงคนใหม่ของวงการบันเทิงสำหรับนางเอกชื่อดังมิว นิษฐา คูหาเปรมกิจ หลังแต่งงานกับไฮโซตระกูลดัง เซน ธราภุช คูหาเปรมกิจ มีลูกสาวน้องมารินเป็นโซ่ทองคล้องใจแล้ว ล่าสุดมิวได้ประกาศข่าวดี ตั้งท้องลูกคนที่สองแล้ว เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่มาเติมเต็มครอบครัวเพิ่มขึ้นอีกคน โดยได้โพสต์คลิปลูกสาวคนโต พร้อมแคปชั่นอีโมติคอนเป็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูก แล้วมีเครื่องหมายบวกเด็กน้อย เพิ่มอีกคน งานนี้มีเหล่าคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวย มิว นิษฐา กับสามีนักธุรกิจพันล้านอย่างเซน ธราภุช และล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 1 กันยายน มิวเซนได้ควงกันไปดินเนอร์มื้อหรู แถมงานนี้ยังเซอร์ไพรส์มิวด้วยช่อดอกกุหลาบสีขาวด้วย ก็ไม่รู้ว่าเป็นการฉลองข่าวดีหรือเปล่า แต่บอกเลยว่ามิวออร่าคนท้องจับสุดๆ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมาย